เพื่อนมาขอซื้ออยู่ต่างหาก
อันนี้คือเดี๋ยวอีกทีนะพี่
แค่4 ชิ้นเนี่ย ครับผม
เมื่อกี้ไม่ได้อัด อันนี้คือชุด PA
ใช่ครับ
ชุด PA คือเครื่องเสียงกลางแจ้งเลยนะ
เป็นกลางแจ้งเลยครับ
ทั้งชุดเลยใช่ไหมพี่
ใช่ครับผม
ทั้งชุดก็คือมี sub
มี sub ล่าง
อันนี้คือมันคือ2x2นะเนี่ย
ถูกต้องครับ
sub 2
ใช่ครับข้างหลังเป็น
แล้วก็
power link กับคอมพิวเตอร์ได้เลยนะ
แล้วอันนี้ก็ sub
อันนี้ sub แต่ว่าตัวนี้ซื้อต่างหากนะไม่เกี่ยวนะชุดนี้แค่4ลูกเนี้ย4ลูกนี้ไม่ใช่ที่ผมเปิดนี่คือแค่ sub คู่ล่างกับ mid high
sub คู่ นี้กับตรงนี้
mid high ข้างหลังคู่หลัง
ตรงนี้นะฮะ
ครับ
แล้วก็เครื่องเล่นตรงนี้
ผมให้หมดเลย
ตรงนี้หมดเลย
ใช่ครับ
ชุดนี้
ใช่ครับ
มีอีคอด้วย
ใช่ครับ
มีคอร์สมีนี่นะฮะก็คือ sub ตัวนี้เท่าไหร่นะพี่
50,000ครับ
50,000
50,000ครับ
โอ้โห นี่
สายยาวข้างละ20 เมตรอ่ะ
ของอะไรฮะเนี่ย
มันเป็นของตัวนี้น่าจะไลเล่นะครับ
sub ของอะไรไม่รู้
มันจะมีข้างๆอยู่ อันนี้กลางแจ้งผมก็ไม่ค่อยเก่งเท่าไหร่นะคือเขาให้เหมาก็เหมามาผมจะเล่นแนววินเทจมากกว่า
นี่นะฮะ นี่ของยามาฮ่าเลยนะฮะตัวนี้
ดูรุ่นได้ครับ search รุ่นดูได้ครับ
มีรุ่นนะ ลองไปดูราคานะฮะ เนี่ยรวมทั้งชุดนะ50,000 บาทลองฟังเสียงได้ไหมพี่ เดี๋ยวเราจะลองฟังเสียงตัวนี้ให้ดูนะฮะ
ได้ครับผม
เนาะ เดี๋ยวเราลองฟังเสียงต่อจากมือถือเนี่ยนะ ต่อสายง่ายๆอย่างนี้นะฮะ
ครับ
เข้ามาที่ตรงนี้นะฮะ
ถ้าต่อเข้ากับ mix หรือจะเพราะกว่านี้นะครับ พี่เล่นเพลงได้เลยนะพี่เราเพลงอะไร
เนี่ยเล่นต่อได้เลยพี่
เพลงอะไรที่ไม่มีลิขสิทธิ์
นี่แหละเล่นต่อได้เลยฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวจะลองเครื่องเสียงกลางแจ้งนะฮะ นี่นะฮะ เดี๋ยวเราจะลองปิดตัวนู้น อันนี้คือเครื่องเสียงวินเทจนะฝั่งนี้ ที่จะมีฝั่งนี้เป็นวินเทจเนาะ
ใช่ครับ
ฝั่งนี้เป็นกลางแจ้ง โอ้โหกระหึ่ม กี่วัตต์ไม่รู้นี่ อันนี้ต่อตัวนี้ด้วยป่ะฮะอีคอ
ยังครับ
ยังไม่ได้ต่อนะแต่ว่าให้ด้วย
ตัว นี้ให้ด้วยผมเพิ่งซื้อมาครับตัวนี้
ทั้งชุดนี้เลยนะ
ใช่ครับผม
3 ชิ้น
ใช่ครับ
ตัวนี้นะฮะ ตัว power นะฮะ
ตัวนี้เป็นปีคอร์ส
นี่นะฮะ
ใส่ไม้ได้5ตัว ตัวนี้3ข้างหลังอีก2
เสียงอันนี้ ก็คือ ครบชุดนะพี่สายอะไรให้หมดเลย คือพร้อมเล่น
พร้อมเล่นเลยครับผม
ยกเว้นเครื่องเล่น
เฉพาะสายยาวข้างละ5ที่เกือบ20 เมตรครับ
ยกเว้นเครื่องเล่น อันนี้เราต่อกับมือถือเข้าไปโน้ตบุ๊กก็ได้อะไรก็ได้
ใช่ครับผม โน้ตบุ๊กยิ่งดีครับ
แล้วก็ sub ตัวนี้
ครับคู่ล่างเนี่ยครับ
ตัว กี่นิ้วไม่รู้นี่ 15ป่ะ
ดอกน่าจะ 18แล้วมั้งครับ
18แล้วก็
mid high ข้างหลัง
มีไทยข้างหลัง ไอ้ตรงนี้ไม่เกี่ยว
ไม่เกี่ยวครับอันนี้มันเพิ่งซื้อมา
ยังไม่ได้ใส่ เนาะ
ไม่ได้ต่ออะไรครับ
นี่นะฮะ เดี๋ยวผมให้ดูชัดๆ
ได้ครับ
โอ้โห
ตัวนี้ไม่ได้ต่อแล้วเนี่ย
ฮะ อันนี้ไม่ได้ต่อนะ คือตัวนี้
ได้ดูไม่ได้ครับ
ฮะ
ไม่ได้ต่อ
อันนี้ชุดนี้ไม่ได้ต่อนะ
ไม่ได้ต่อ
เราเล่นชุดนี้นะฮะ ประมาณ50,000กว่าหรือยังไงฮะ
ผมขาย50,000พร้อมมายกได้เลยครับ
ขอมายกได้เลยยังต่อรองได้ไหมพี่ เดี๋ยวค่อยคุยกัน
มันไม่ได้อะไรแล้ว
มาฟังเสียงก่อนดีกว่านะ
ครับผมลองฟังเสียง
เดี๋ยวผมจะลองไปฟังนอกร้านนะฮะเนี่ยอันนี้ยังเปิดแค่นี้นะฮะเปิด ไม่ถึงครึ่งนะ เกณฑ์ตัวนี้นะฮะ ออกงานได้เลยนะฮะ อยู่ที่นี่นะฮะ ประตูสมบัติซอย2นะฮะ ร้านพี่หมูนะฮะเจริญกิจนี่นะฮะเดี๋ยวผมจะปักเบอร์โทรไว้ให้ใต้คลิปนะฮะ ของในร้านขายทุกชิ้นเลยนะฮะห้อยๆอยู่ที่ก็ขายนะฮะ นี่ฮะเก้าอี้สวยๆนะฮะ โอ้เสียงชัดนะฮะออกมา
หน้าร้านมีนาฬิกาด้วยนะครับ
โอ้โห รถมินิด้วยนะครับ นี่ตัดหัวมาเลย
รถมินิครับผม
<laughs> เป็นเบาะนะฮะ โอ้
อันนั้นเป็นแผนกห่อผมครับ
นี่นะฮะแผนกห่อ
แผนกห่อครับกำลังห่อให้ลูกค้าครับ
อ๋อนี่มีลูกค้ามาเอาแล้ว
ลูกค้าเอาแล้วแล้วก็ที่ร้านกาแฟที่บอกว่า มีกาแฟให้นั่งแต่ตอนนี้กลายเป็นร้านเก็บของแล้วครับ
อ๋อนี่ของเข้ามา
คือลูกค้ามาเหมาสินค้าไปแล้วเราต้องแพ็คส่งให้ลูกค้า
โอ้โหนี่อันนี้คือแพ็คแล้วใช่ไหมฮะ
แพ็คแล้วครับเตรียมส่งครับผม
โอ้โห นี่นะฮะ มาชมได้นะฮะเปิดทุกวันนะฮะหรือจะโทรมาก่อนได้
ครับเปิดทุกวันครับของเยอะอยู่ครับ
นี่นะฮะ โดยเฉพาะเครื่องเสียงนะฮะ ถ้าใครชอบเครื่องเสียงนะฮะ
จะมีมาใหม่ๆทุกๆ2 เดือนครับมาจากเยอรมันครับ
มาเรื่อยๆใช่ไหมฮะ
ใช่ครับ
อ๋อมีเพื่อนอยู่เยอรมันฮะหรือว่า
ใช่ครับเพื่อนอยู่เยอรมัน
เหรอ
ใช่ครับ
แล้วก็เอามือสองมาให้
ใช่ครับ
โอ้โห หาเก่งนะฮะเพื่อนหาเก่งมาก <laughs> นี่นะฮะเสียงกระหึ่มเลยนะฮะลำโพง โอ้โห เอาไปออกงานย่อมๆได้เลยนะฮะ
ราคานี้ไม่ต้องไปหาแล้วครับ
งานนะ
ใช่ครับอันนี้เขาออกงานอยู่แล้ว
นี่ถ้าเกิด
ชุดนี้ออกงานสัก2-3 งานก็ได้ทุนคืนแล้วครับ
ว่ามีเป็นแสนเลยนะฮะเนี่ย
ได้ทุนคืนแล้วครับ
ถ้าจะซื้อของใหม่นะมีเป็นแสนเลย
ใช่ครับ ตัวนี้ซื้อใหม่อ่ะที่ผมบอกอ่ะมัน 80,000 กว่าบาทซื้อในช็อปยามาฮ่าลด
80,000 กว่าบาท
20%
ลด 20% แล้วยัง 80,000 เลย
ลดแล้วก็เหลือประมาณ 70,000 กว่าบาท
ประมาณ 70,000 กว่าบาทนะฮะ 20% จาก 80,000
แล้วซื้อเจ้าของซื้อมา10 ตัวครับ
ตัวนี้เป็นตัวที่
6 กับ 7ที่ผมซื้อมา2 ตัวขายไปตัวหนึ่งแล้วครับ
ขายไปแล้วนะฮะ
ครับขาย
แยกไหมพี่
ผมอยากยกมากกว่า
อยากยกนะอยากเป็นชุดเนาะ
ตอนนี้มันเหลือตัวเดียวใช่ครับ
ถ้าเกิดแยกเราก็จะไม่มีเปิดเนาะ
ใช่มันจะขายยากแล้วครับ
นะชุดนี้แต่ไอชุดนี้ก็ขายชุดนี้แยก
เนี่ยเมื่อกี้เพื่อนมาขอซื้ออยู่
ชุดนี้นะฮะชุด
ครับขาย 15,000
ที่พี่ได้เปิดนะ
4 ชิ้นเนี้ย 15,000ครับผม
15,000เดี๋ยวนะฮะ4 ชิ้นหมายถึงว่า
4 ชิ้นเนี่ยครับ mid high
ซับ 2แล้วก็ mid high
sub ครับผม mid high มีขาให้ด้วยนะครับ
มีขายด้วย
ใช่ครับขาคู่
15,000 บาทเอง
นี่ครับผม mid high มีขาให้คู่หนึ่งเนี่ยตัวนี้ mid high พร้อมเล่นนะครับ ถ้าคุณมี power อยู่แล้วคุณ
โอ้โห
เอาไปออกงานได้เลย
15,000
นี่ mid high เสียบนี่ได้เลยครับ แต่ถ้าลูกค้าซื้อชุดนี้ไปแล้วบวกชุดนี้นะผมบอกได้เลยว่าโอ้โหร้านอาหารนี่อายเลย เพราะว่า
คือ
mid high นี่ยิง4เลยครับ
ชุดนี้เนี่ยชุดนี้ 50,000 แต่ถ้าเกิดจะเอานี้ด้วยก็ได้
ก็ได้ครับก็ลดเดี๋ยวผมลดให้อีกด้วย
ก็รวมเป็น 65,000 อ๋อลดให้อีก
ใช่ครับผม
เอาเป็นชุดใหญ่ไปเลย
แล้วแต่กำลังทรัพย์ลูกค้าครับผม
นะ นี่นะครับประกอบให้ดูนี่ นะฮะ
โอ้
ตัวแหลมนะฮะ
แหลมตัวนี้ไม่ธรรมดานะ แหลมเปี๊ยบ เลยหลำสวยดีกว่าตัวนู้นอีกครับ ได้แล้วเดี๋ยวเปิดให้ฟัง
อ๋อนี่เราจะลองใช้ตัวนี้นะฮะ
นะครับเดี๋ยวผมจะ
ลองสับมาตัวนี้
ตัวนี้ให้ดูครับ
นี่นะฮะสับจากตัวหลังมาแล้วนะฮะมาใช้ตัวนี้ โซแม็กนะฮะ โหใส ผมใสนะใสกว่าจริง
ใสมากครับใสมากผมว่าใสกว่าเนาะผมว่าใสกว่า ถ้าเป็นร้านอาหารแล้วลิงก์สี่ตัวพร้อม sub ลิงก์กันได้ทั้งหมดเลยนะเซตเนี้ยคือ power ตัวเนี้ยเอาอยู่ครับ
ใช่ใช่เนี่ย ก็คือ ชุดนี้50,000แต่เราจะเพิ่มตัวนี้ก็เพิ่มอีก10,000 กว่าบาทแล้วกันนะครับพี่อาจจะลดให้อีกนะ
ใช่ครับผม ใช่ครับ
ก็คือลิงก์กันไปเลย4 ดอกเลย
ใช่
4 มุม
แล้วมันจะอลังการขนาดไหน
ปิ๊กป๊อกปิ๊กป๊อกปิ๊กป๊อก